คุณเป็นอย่างที่คุณคิด หากคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้สำเร็จ จากที่ครูตุ๋ยศึกษาผู้ประสบความสำเร็จจากการพูดคุยจากการอ่านหนังสือ พบว่าทุกคนมีคุณสมบัติข้อหนึ่งที่เหมือนกัน คือความเชื่อมั่นศรัทธาในตนเอง จากตรงนี้ทำให้ครูตุ๋ยคิดข้อหนึ่งของหลักธรรมชาติที่ว่า มนุษย์เรานั้นเวลาเราหายใจเข้าหายใจออก เราไม่สามารถหายใจแทนใครได้ คุณเห็นด้วยไหมคะ แต่ก็ยังมีคนส่วนใหญ่มักจะฝากความร่ำรวย ความสำเร็จไว้ที่คนอื่น รอคอยการช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเวลา สุดท้ายพอไม่มีการช่วยเหลือสนับสนุน ก็คิดว่าฉันคงทำไม่ได้แล้ว และก็ล้มเลิกเป้าหมายและความหวังนั้นไป เหมือนกับการที่คนคนนั้นฝากลมหายใจไว้กับคนอื่น คุณลองมาคิดดูสิคะ ขณะที่คนไข้เนี่ยใส่เครื่องช่วยหายใจ เมื่อคนไข้เริ่มดีขึ้นหายใจเองได้ คุณหมอก็จะถอดเครื่องหายใจ แล้วฝึกคนไข้ให้หายใจด้วยตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่า ความเชื่อมั่นและศรัทธาตนเองจะนำพามาซึ่งความสำเร็จเหมือนกับการที่เราหายใจด้วยตัวเราเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จอย่ารอคอย อย่ารอความพร้อม ไม่ต้องเรียกร้องความสำเร็จจากที่ไหน แต่จงเรียกร้องความสำเร็จในตัวคุณ แล้วศรัทธาในความเชื่อว่าเกิดมาทั้งทีต้องประสบความสำเร็จ เพราะคุณเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสนุกสนาน สุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ร่ำรวย ให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ในการปลดปล่อยพลังความร่ำรวย แห่งคลังสมบัติในตัวคุณออกมา กล้าฝัน มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน วางแผน และลงมือทำ จงจำไว้ เชื่อมั่น ศรัทธา เคารพ และนับถือในตนเอง เดินหน้าเติมพลัง คิดบวก ไม่เพ้อฝัน ไม่มโน แต่ลงมือทำ ทุกหนทางย่อมต้องมีอุปสรรค ทุกอุปสรรคย่อมต้องมีทางออก และความสวยงาม ความสำเร็จ คุณนั่นเองแหละ ที่จะคว้ามันมาอยู่ในมือ พบกับบอดแคสต์ความสำเร็จจากครูตุ๋ยใน อี พี ต่อไปค่ะ